ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ก็มาพบปะ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับผม มาพบปะนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสนะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ เพื่อเดินทางนะครับขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดนะครับ จากพยันตราย ทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับผม วันนี้นะครับก็เลยจะมานะครับมารีวิวอีกแล้วนะครับ มารีวิวนะครับว่า พระนะครับที่ผมแขวนนะครับปกติแล้วก็จะ หมุนเวียนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับว่าพระที่ผมแขวนนะครับ ทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนี้นะครับ จะมีองค์ไหนบ้างนะครับ ซึ่งก็ หลักๆก็จะมี3พวงนะครับ3พวงนะครับผม นะครับผม ก็ เป็นชุดหลักนะครับ ชุดหลักที่แขวนประจำนะครับผม ก็จะมีนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับผมท้าวเวสสุวรรณนี้ของ หลวงปู่โทนวัดบ้านพับนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งผู้ที่หวังใน ความร่ำรวยนะครับ ทรัพย์สินเงินทองนะครับ ทรัพย์ทางโลกและทางธรรมนะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณนี้ท่านก็ จะ ประทานให้ตามที่ผู้ที่เคารพศรัทธาด้วยความ ตั้งมั่นนะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ มันเคารพมันบูชา มันกราบไหว้ขอพรต่อท่านนะครับท้าวเวสสุวรรณก็จะประทานพรให้ ทุกท่านประสบ ความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินนะครับ ผมซึ่งท่านก็เป็นเทพนะครับ เป็นยักษ์กึ่งเทพแห่ง สมบัตินะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าแห่งสมบัติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเจ้าแห่ง ภูตผีปีศาจนะครับ สิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับท้าวเวสสุวรรณท่านก็จะป้องกันด้วยนะครับ ป้องกันด้วยในการ ป้องกันทั้งคุณผีคุณคนคุณไสยนะครับต่างๆนะครับ สิ่งชั่วร้ายต่างๆท้าวเวสสุวรรณท่านก็ อาจจะป้องกันขจัดปัดเป่านะครับ ให้จางหายไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภูตผีปีศาจนะครับ วิญญาณร้ายทั้งหลายหรือว่า พวกที่เป็นคุณไสยต่างๆนะครับท้าวเวสสุวรรณท่านก็จะขจัดปัดเป่าให้เพราะว่าท่านเป็นนายแห่งภูตผีปีศาจอยู่แล้วนะครับ ผมก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณ อีกตนหนึ่งนะครับที่ ออกแบบได้สวยงามนะครับกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ยาท่านโทนนะครับ ท่านก็ปลุกเสกซึ่งท่านก็เป็นพระดีแห่งเมืองอุบลนะครับยาท่านโทนวัดบ้านพับนะครับ ผม ถัดมานะครับก็เป็น ครุฑนะครับ ปัจจุบันนี้ครุฑก็มีการสร้างในหลายวัดในหลายสำนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของพระอาจารย์วรานะครับ วัดโพธิ์ทองนะครับผมซึ่งปัจจุบันท่านก็สร้างครุฑนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายๆสำนักนะครับ สร้างมาให้ศิษยานุศิษย์นะครับได้บูชานะครับ ซึ่ง ที่ผมติดตัวประจำก็จะเป็นครุฑของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมซึ่งเคยไปทำงานที่บ้านกรวดนะครับ ติดกับบ้านกรวดคือประโคนชัยก็ได้ไปกราบไหว้นะครับ ขอพรนะครับต่อหลวงปู่ผาดนะครับวัดบ้านกรวดนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นความโชคดีนะครับ ได้วัตถุมงคลของท่านนะครับมา หลายองค์หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญนะครับผมแล้วก็ ผ้ายันนะครับผ้ายันแล้วก็ พญาครุฑต่างๆเหรียญต่างๆรูปหล่อนะครับ ก็จะมีพอสมควรนะครับ เก็บตามอัตภาพของตัวเองนะครับ ผมแต่วันนี้ก็เลยมาแนะนำเป็นพญาครุฑนะครับ รุ่นอายุยืนนะครับ รุ่นอายุ101 ปีนะครับ ผม พญาครุฑเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ แล้วถัดมาก็เป็น ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผู้ที่มีความศรัทธาในพญาครุฑนะครับ แล้วก็เป็นครุฑที่หาได้ง่าย เพราะท่านก็สร้างออกมาในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นตามวาระโอกาสต่างๆนะครับ ก็คือพระอาจารย์วรานะครับ วัดโพธิ์ทองนะครับ อยู่บางมดกรุงเทพนะครับ ซึ่งท่านก็ สร้างครุฑได้โด่งดังนะครับ มีราคาที่สูงถ้าเป็นรุ่นแรกๆนะครับ รุ่นแรกๆนะครับผม แล้วก็มีผู้ที่นำไปบูชานะครับนำไปแขวนนำไปกราบไหว้นะครับ ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ซึ่งพญาครุฑท่านก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์แห่ง สมบัติเหมือนกันนะครับ ผู้ที่บูชาเคารพต่อท่านท่านก็จะประทานพรนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเคล็ดลับในการบูชาพญาครุฑนะครับ ก็คือก็มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ มี ความซื่อสัตย์นะครับ สุจริตต่อการงานที่ทำนะครับ โดยเฉพาะแล้วนะครับทำงานราชการนะครับ ทำด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็ยึดมั่นในองค์พญาครุฑเมื่อนั้นท่านก็จะประทานพรให้ท่าน มีความเจริญในหน้าที่การงาน เจริญในด้านการค้าขายนะครับ เจริญใน ทรัพย์สมบัตินะครับ ซึ่งท่านก็จะประทานพร เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับพญาครุฑท่านก็เป็น กึ่งเทพนะครับที่ไม่มีวันตายนะครับ ตามตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ผมก็ได้แขวนพญาครุฑ กับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นพวงที่แขวนอยู่ประจำเลยนะครับ ก็มีจะประมาณ3ตนนะครับ3องค์นะครับ นี่ครับเป็นพวงแรกนะครับ พวงต่อมานะครับก็ แต่วันนี้ ปกติแล้วก็เอาไว้ข้างในนะครับไม่ได้เอามาข้างนอกนะครับจะแขวนข้างในด้วยนะครับก็จะมีก็แขวนประจำเคยมารีวิวครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดหนองค้อนะครับ หลวงพ่อทองสุขรุ่นหันข้างเจริญพรนะครับ ทางจังหวัดระยองก็เป็นเกจิอาจารย์นะครับที่สร้างแล้วก็ ปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังและต่อไปก็จะมีราคา ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับตามความคิดของแอดมินเองนะครับตามช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อเองนะครับก็จะเป็นสายทางจังหวัดระยองนะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับผม เหรียญรุ่นแรกของ หลวงพ่อรวยวัดมาตาพุทธนะครับซึ่งก็มีโอกาสมีบุญวาสนาที่ได้ครอบครองนะครับเพราะว่ารุ่นแรกนี้ก็เป็น รุ่นที่นะครับ จะมีค่านิยมต่อไปในอนาคตนะครับแต่สำหรับผมแล้วก็คงจะไม่ได้ปล่อยนะครับก็คงจะเก็บไว้บูชานะครับ ให้ลูกให้หลานต่อไปในอนาคตเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็ ต่อไปก็จะต้องมีความ คนนิยมเกิดความนิยมผู้ที่สะสมพระเครื่องนะครับเพราะว่ารุ่นแรกยังไงก็ดังอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็แขวน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับไม่ได้เอามาปล่อยนะครับผม เหรียญต่อมาก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดอัมพวันนะครับผมอยู่จังหวัดอุบลนะครับอยู่ ตะการนะครับซึ่งท่านก็ สร้างเหรียญแล้วก็ปลูกเสกนะครับซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายทางสำเร็จลุนนะครับสืบทอดต่อๆกันมาอาจจะไม่โดยตรงนะครับแต่ก็จะเป็นศิษย์สายท่านนะครับสำหรับหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงปู่แก้ววัดอัมพวัน อยู่อำเภอตะการนะครับผมจังหวัดอุบลนะครับ เหรียญต่อมานะครับก็เป็นเหรียญของหลวงปู่บุญมานะครับหลวงปู่บุญมานะครับผมรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าหลวงปู่บุญมาท่านช่วงหลังๆนี้ก็มีคน นำวัตถุมงคลให้หลวงพ่อปลุกเสกเยอะนะครับจนจำรุ่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงปี2ปีมานี้นะครับก็จะมีคนที่สร้างพระเครื่องนะครับนำไปให้ท่านปลุกเสกนะครับก็มีในหลายๆรุ่นนะครับผมสำหรับหลวงปู่บุญมานะครับผม แล้วเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ รุ่น มงคลนะครับมงคล76พรรษานะครับ76พรรษานะครับผมหรือ67พรรษานี่แหละไม่แน่ใจนะเพราะว่ารุ่นนี้สร้าง มานานมากนะครับน่าจะปี36นะครับเป็นพระกิ่ง สร้างในปี36เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผมซึ่งเป็นพระกิ่งที่ผมได้แขวนติดตัวมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ช่วงหลังก็นำอาราธนาขึ้นบนหิ้งนะครับเพิ่ง นำมาแขวนอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับก็เลยเป็นองค์เอกนะครับสำหรับพวงนี้จะมี5องค์นะครับเป็นองค์ที่แขวนไว้ข้างในนะครับส่วนมากจะเวลาไปทำงานก็จะแขวนไว้ข้างในนะครับผม แล้วถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นพวงที่แขวนไว้ข้างนอกนะครับ ครับผมก็จะเป็นเพิ่งเปลี่ยนนะครับนี่ครับเพิ่งเปลี่ยนวันอาทิตย์นะครับผม เป็นเหรียญนะครับของหลวงปู่ศูนย์นะครับวัดป่าอิสระธรรมนะครับเป็นเหรียญมหาเศรษฐีนะครับเหนือทองฝาบาท แล้วก็หน้ากากอลาปังก้านะครับแล้วก็มีการตอกนัมเบอร์นะครับผม หมายเลข100นะครับหมายเลข100นะครับซึ่งก็เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับเหมือนกับหลวงปู่นะครับมากที่สุดเลยนะครับเหรียญมหาเศรษฐีชื่อเป็นมงคลนะครับแล้วก็ หลวงพ่อท่านก็สร้างได้มีประสบการณ์นะครับผมในการปลุกเสกนะครับในการ บรรจุพุทธคุณนะครับพระธรรมคุณและพระสังฆคุณในวัตถุมงคลของท่านนะครับโดยการอธิษฐานจิตปลุกเสกทำให้วัตถุมงคลมีความเข้มขลังนะครับมีประสบการณ์นะครับ นะครับผม ถัดมานะครับก็เป็น เหรียญนะครับเหรียญเจริญพรของหลวงปู่เฮงนะครับหลวงปู่เฮงนะครับผม ชื่อท่านเป็นมงคลก็เลยนำมาแขวนหลวงปู่เฮงนะครับวัด ด่านช่องจอมนะครับวัดบ้านด่านช่องจอมประมาณนี้นะครับอยู่สุรินทร์นะครับก็เป็นเหรียญที่ มีความนิยมนะครับราคาน่าจะหลักพันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ถัดมาก็เป็นเหรียญหลวงปู่เฮียวนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่เฮียวนะครับหรือหลวงพ่อทวีนะครับ วัดธาตุนางพญาผาสุกนะครับอยู่หนองสโนนะครับบุญทลิกนะครับทำไมผมถึงแขวนรุ่นนี้คือ หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้มีพุทธพาณิชย์เข้ามามากนะครับซึ่งท่านก็จะปลุกเสกในวาระต่างๆก็วัตถุมงคลของท่านก็ยังไม่เยอะนะครับแล้วอีกอย่างนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับมีประสบการณ์นะครับในด้านคงกระพันแคล้วคลาดคงกระพันนะครับก็เคยได้ยินมาก็เลยนำมาแขวนนะอีกอย่างนะครับผมอีกอย่างก็คือมีการจารอักขระนะครับจารอักขระเลขยันต์นะครับผมข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ เป็นอักษรธรรมนะครับผม คือจานยันด้วยสวยมากนะครับเหรียญหล่อดูเข้มขลังนะครับก็เลยนำมาแขวนเป็น องค์ข้างนอกพวกข้างนอกก็จะมีประมาณนี้นะครับทำไมผมถึงมองไปข้างหลังนะครับก็คือ นะครับผม ก็คือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ศูนย์วัดป่าอิสระธรรมนะครับตำบลวาใหญ่นะครับ อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนครเหรียญรุ่นนี้ก็คืออธิษฐานบันดาลโชคนะครับ ได้ติดตามในทางเฟซนะครับทางข่าวเขาว่าเกิดประสบการณ์นะครับในด้านคงกระพันนะครับ ก็มีเหตุการณ์ ที่ผู้ที่แขวนเหรียญของท่านนั้นแคล้วคลาดนะครับจากอันตรายนะครับผมซึ่งก็ติดตามจากข่าวต่างๆซึ่งก็เป็นวัตถุมงคลอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมว่าสำหรับหลวงปู่ศูนย์วัดป่าอิสรธรรมนะครับซึ่ง สร้างได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับโดยหลวงพ่อหลวงปู่ก็จะมีการพนมมือนะครับหันข้างพนมมือคล้ายๆว่าอธิษฐานจิตนะครับข้างหลังก็จะเป็น ยันต่างๆนะครับเป็นยัน ที่หลวงพ่อนำมาบรรจุออกแบบได้สวยงามมากนะครับออกแบบได้สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็จะมีพระจักรพรรดิอยู่ด้านล่างนะครับผม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์และก็สวยงามนะครับผมสำหรับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับแนะนำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับผม มองดูก่อนนะครับว่ามีองค์ไหนบ้างมาแนะนำนะครับผม เอา พอดีหันกลับ <laughs> นี่ครับผม เคยได้ไปทำงานอยู่ที่บ้านกรวดนะครับอยู่ที่ติดกับบ้านกรวดประโคนชัยก็ได้มีโอกาสไปทำบุญกับหลวงพ่อนะครับก็ได้บูชานะครับผ้ายันของท่านมาเป็นผ้ายันของหลวงปู่ผาดนะครับวัดบ้านกรวดนะครับผม ซึ่งก็ยังไม่ได้นำไปใส่กรอบบูชานะครับผม พระครูวิบูลย์ปัญญาวัฒน์หลวงปู่ผาดนะครับเป็นรุ่นที่ระลึกผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับวันที่ 8-17 เมษายน 2560 นะครับวัดบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็เป็นผ้ายันที่มีรูปหลวงปู่ผาดแล้วก็มีนางกวักนะครับแล้วก็มี ปลาตะเพียนนะครับผมแล้วก็มีอักขระต่างๆนะครับเป็นในการลงยันนี้แบบครบสูตรนะครับซึ่งก็ถ้าใส่กรอบทองนะครับกรอบเงินกรอบทองแบบใหญ่นี้ดู เข้มขลังนะครับอลังการมากนะครับสำหรับผ้ายันรุ่นนี้นะครับสำหรับแขวน ที่ร้านนะครับหรือว่าที่ห้องพระก็เป็นโอกาสดีนะครับเดี๋ยววันหลังจะเอาไปใส่กรอบแล้วก็จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ผาดนะครับวัดมะกรวดนะครับผมก็มีโอกาสได้ครอบครอง นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับผมซึ่งวันนี้ทางช่องพ่อใหญ่โจบ้านนค้อนะครับก็มาพบปะนะครับในแลกเปลี่ยนวัตถุมงคลนะครับ อย่าลืมนะครับ ผู้ที่อยากจะแนะนำนะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อต่างๆนะครับพระเกจิอาจารย์ต่างๆที่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างๆนะครับเป็นพระผงพระกิ่งรูปหล่อนะครับหรือเป็นเครื่องรางไม่ว่าจะเป็น ปลัดขิกนะครับหรือตะกรุดหรือเบี้ยแก้นะครับไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพญาครุฑพญานาคเนี่ยว่ามีปัจจุบันนี้นะครับมีหลวงพ่อท่านไหนที่สร้างอยู่แล้วก็มีประสบการณ์นะครับผมก็จะได้ เป็นแนวทางในการสะสมนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผมก็ขอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผู้ที่อยากจะแนะนำพระเครื่องต่างๆในปัจจุบันว่าอยากจะแนะนำหลวงพ่อนะครับว่าท่านสร้างวัตถุมงคลนะครับแล้วก็กำลังสร้างศาลานะครับสร้าง ศาสนสถานต่างๆในบริเวณวัดปรับปรุงให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็สามารถที่จะแนะนำใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับก่อนจบกันนะครับวันนี้ก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านได้มีความศรัทธาขอจงดลบันดาลให้ท่านจงสุขสมหวังในสิ่งที่ต้องการปรารถนาขอให้จงมีความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองนะครับผมแล้วก็มีอายุยืนยาวนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ปัจจุบันนี้ด้วยเถิดสาธุ